ต้องกดตรงไหนตรงไหนตรงไหนที่เธอนั้นมารักกันบอกได้ไหมได้ไหมได้ไหมถ้าเธอมีใจให้กัน ฉันต้องทำอะไรบอกที่ฉันต้องทำอย่างไรนะเธอ สบตาคราไหนจะใจอ่อนไหวต่อไปกลายเป็นของเธอถ้าเธอเห็นที่เธอใส่ใจที่บอกว่าใครละเมอ และที่เธอไม่มีใครติดสถานะห่วงเอาไว้แล้วกัน
หรือเปล่าไม่รู้เต้นมั่ว เป็นน้องงี3 ขวบ ไม่3 ขวบ20แล้ว โตแล้ว คนหนูกดดันนะหนูออกคนสุดท้ายอ่ะหนูกดดันมากเลยรู้เปล่า แบบ กดดันมาก ทุกคนหนูไปดูไลฟ์น้องปีโป้มาหนูสงสารน้องมากเลยหนูทักไปหาน้องไม่ต้องร้องนะลูก คือหนูว่าทักไปให้กำลังใจแต่แบบให้ไม่เป็นเลยหนูก็แบบ ส่งแบบกิฟต์แบบว่าเป็นไอตัว Monster Hunt แบบกอดเด็กอะ หนูแบบพี่อยากให้กำลังใจแต่พี่พูดไม่เป็นนะลูก พูดไม่เป็นนะก็เลยแบบว่าพิมพ์ไปนิดเดียวแล้วก็ส่งกิฟต์ไปให้หนูเห็นน้องร้องไห้แบบน้องร้องแบบพูดไม่ได้อะมันทรมานมากเลยอะแบบมันร้องจนมันพูดไม่ออกอะหนูก็ร้องแต่แบบว่า คือ ก็ร้องแหละแต่แบบ หายร้องแล้วไงแป๊บเดียวแต่หนูพูดได้นะ <laughs> หนูพูดได้ไงทุกคนดูคงไม่หดหู่ปะตอนหนูร้องไห้แต่แบบหนูดูของโป้หนูรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยใจฉัน เศร้าปะเมื่อกี้หนูร้องเศร้าๆเลย เดี๋ยวหนูร้องเพลงนี้ให้เป็นเพลงเศร้าดีกว่าที่ทำแบบนี้เพราะคอนเทนต์ไงแบบคนจะได้แบบอยากไปฟังแบบเวอร์ชั่นแบบที่มันพอๆอ่ะ ให้ไปไม่มีที่มาปีที่บูใส่กุ๊กพี่ดูวิ่งไปอยู่อย่างนั้นไม่ใกล้เธอไปกว่านี้ไม่มีวัน ฉันจะฉันนำฉันอยู่อย่างนี้ จะมาทำให้ช้ำใจก็ไม่ต้องทำเป็นเหมือนนะได้หรือเปล่า ไม่อยากจะบังคับใครแต่มันไม่ไหวจริงๆนะเธอ ที่บอกว่ารักฉันไม่เคยได้จากเธอเลยสักครั้งหนึ่ง สักนิดเลย รู้ว่าเธอไม่อยากไปแต่จะดื้อว่าคงต้องเสียค่าช้าอยากเสกให้เธอหายไปที่พี่ที่ป้าพี่ที่บู you just go พี่ดูไปอยู่อย่างนั้น ใกล้เธอไปกว่านี้ไม่มีวันเราฉันเป็นฉันนั้นฉันอยู่อย่างนี้จะไปเสีย goodbye ไปเลย โอ้จะสะกดมนต์ครั้งไม่พอสิโอ้ จะสะกดให้เธอหายไปโอ้ คอยเธอต้องเสียใจฉันรู้ฉันจะคงจะได้รู้ โอ๊ย พอแล้วเพลงต่อไปดีกว่าไปทุกคนอ่ะขายของนี้นะทุกคนสามารถได้ฟังเพลงของโปรเจกต์ Indie Camp นะคะผ่านทาง Official YouTube ของ BNK48 นะคะมี 6 คนนะคะก็คือมิสนานจากตัวแทนจาก BNK นะคะคนที่ 2 คือพี่ฟอนะคะตัวแทนจาก CGM เชียงใหม่นะคะสาวเชียงใหม่นะคะคนที่ 3 คือพี่แพนด้านะคะก็คือโปรดิวเซอร์สาวหน้าใหม่นะคะจากกรุงเทพมหานคร BNK48 ค่ะส่วนคนที่4นะคือสาวอินดี้ค่ะอินดี้ตัวจริงนะคะคนนี้ชื่อว่าพี่มัมมิงนะคะจากเชียงใหม่นะคะแล้วก็คนที่5นะคะก็คือน้องบิโป้นะคะจากเชียงใหม่เหมือนกันค่ะก็ส่วนคนสุดท้ายค่ะยังไม่ออกค่ะออกพรุ่งนี้นะคะแล้วก็สำหรับคนสุดท้ายเนี่ย นักร้องสวยมากค่ะ <laughs> แล้วก็ สามารถรับชมรับฟังได้ตอนเที่ยงค่ะก็มารอใน Premiere Room ด้วยกันนะคะตอนเที่ยงนะคะเจอกันนะคะ